นิสสันเทอร่ารถครอบครัวขับสบายนั่งสบาย ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับ พบกับอาร์มนิสสัน Ch.Erawan เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับอาร์มนะครับนำนิสสันเทอร่านะครับมาจัดโปรสุดพิเศษให้กับคุณลูกค้าของอาร์มเลยนะครับ ซึ่งโปรโมชั่นก็คือใช้เงินออกรถเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นครับ ได้ยินไม่ผิดเพียงแค่ 5,000 บาท ก็สามารถรับรถนิสสันเทอร่าของเรานะครับ ไปขับขี่ไว้ใช้ในครอบครัวไว้ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย และอาร์มนะครับก็ยังมีของแถมให้คุณลูกค้านะครับครบครันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นจดทะเบียนประกันนะครับพรบฟิล์มหรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งอย่างอื่นนะครับ โดยรอบคันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดต่ออาร์มมาได้นะครับ ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้อำลาไปก่อนท่านใดสนใจติดต่อได้เลยครับ เจอกันมารับรถสวัสดีครับ